อ่าพี่น้องบัดนี้ก็แม่มอนก็สิกลับมุกดาหารแล้วเด้อ
สบายดี
อืม
สบายดีพี่น้อง
กลับมุกดาหารแล้ว นางมนเพชรมาหับ สิเมื่ออะไรบัดนี้ มาสองคืนเลย
ไปไปไป
สองคืนเลย โอ้ขณะเขาเซเว่นซื้อนมเป็นกล่อง
ไปได้เมื่อฟ้าได้
รับแล้วบัดนี้
ไปเมื่อ
ขอบมกขอบใจหลายๆ
อืม ไปกลับกลับกลับมันสิคำ มืด มันอ้าน้อยก็มา หูจักแท้ๆเซเว่นนะว่าแต่เห็นเซเว่นจากเขาเลยได้เพิ่นนะ
บ่ได้เอาได้แนวกินนะเอาแต่ของเหล็ก
อืม เออได้ของเล่นอีกแล้ว
เอาอะไร
อืม
เอาแนวกินน่ะ เด้อให้กินอยากกินอยากเอากิน
สั่งผัดหูแท้เซบอกเซเว่นยายยังบ่ฮู้เลยอันใดเป็นเซเว่น
เขาขายยังไงบ่
อืม ราคายังราคา
ข้าวต้ม
ขายข้าวต้ม รถก็จอดไกลพุ่น
โรงพยาบาลมันก็ใหญ่คักเนาะ
อืมใหญ่โรงพยาบาลนี่ใหญ่อีหลีเด้อ
ใหญ่ใหญ่
อืม
เอาจะหลงอะแม่จักใหญ่บ่ใหญ่เข้าไป
ฮะ ใหญ่สูง
ย่างจะหลงเมื่อกี้
อาคารสูง
ไปจะเข้าตลาด
ตอนนี้ก็พากันออกมากินข้าวข้างนอกเด้อพี่น้องนี่แหละร้าน
ตลาดข้อนเพชรก่อนเถอะ มาซื้อแนวแจก ซื้อเตียง
ตื่นมาก็หากินเลยตื่นมาก็หิวเลยแหละพี่น้องเอ้ยพากันออกมา
ดีครับ
อืม
กินจ้า
กินเตี๋ยวกินข้าวอืม
ส่งมานาน้อยไปโรงเรียน
มานั่งไปเยี่ยมแล้ว
อืมเอามาหน้าไปโรงเรียนแล้วก็
วันนี้ พาแม่มา
ไปไปจะไปนั่งทางพุ่น
กินข้าวโอเค
อืมมากินข้าว
กินน้ำกันเลยพี่น้อง
<laughs>
มาพี่น้องมา
จ้องของกินแก
เนาะจ้องของกินให้แม่ก่อนเอาพี่น้อง ชวบเนี่ยของจริง
นี่ ข้าวขาหมูพี่น้อง
เอาเจ้าของช่องทักทาย เอฟ ซี ยังครับ
มาเลยพี่น้องสบายดีเด้
<laughs> ครับ
อมากินข้าวนำกันเด้อยามเช้าเด้อ
แต่กล้องแม่เนี่ยงามเลย ของเราในงามไม่ได้ซัมซุงรุ่นนี่นะ อันนี้ก็ ลูกสาวคนสวยของแม่หมอน ชื่ออะไรนะครับ
มนทา
<laughs> ชื่อหมอนค่ะอันนี้คือโอ้อันนั้นนะเดี๋ยวห้างเมาเผ็ดพี่น้อง ถ้าจับให้แม่ก่อนบ่เผ็ดบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไหนขอดูหน้าตาหน่อย เออมากินน้ำบาวเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อครอบครัวอันตาว อันนั้นของคุณแม่ เออ
มาพี่น้อง
ของคุณแม่ก็ได้ อ่าข้าวขาหมู ของน้องมนได้เป็ดอันนี้ได้หมูกรอบพี่น้องเลย เมื่อนี้เขามาในเมืองมุกดาหารไม่ได้มันมากินในเมืองเลย
อืม
กินโลดเดี๋ยวขอกินทีหลังก็ได้ ป้าแม่กิน
เอาน้ำปลาเหี่ยไปไปกินไปแล้วน้ำปลา
<laughs> เพราะน้ำปลา น้ำปลา อยู่นี่เพิ่นใส่น้ำปลาตราปลาหมึก
ใส่ข้าว
อ่ะอันนี้แม่นหยังสามารถแม่น้ำปลาที่นี่แม่นหยังโอ้
ซอสดำซอสหวาน
โอ้
ซอสหวานเลย
อยู่อั่นมุกดาหารนี่ฝนเด้พี่น้องมื้อนี้เนาะแม่เนาะ ฝนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อ เมื่อมือแล้วเป็นยัง
หมดมื้อเลย
ตกตัวนี้มืดมืดแต่ฝนตกไอ้ฝนตกดิน
ครับ
ฝนตกเห็ดออก
เฮ้ยเห็ดปวกอยู่ลาวแหมเนาะ
ออกเลยเด้
ออกแล้วบ่
เออ
โอ้ เขาเจ้าก็สิไปหากันคักเนาะ
เห็ดเพาะ
เพชรเพิ่ง
เห็ดเพิ่ง
อืม
คือเมื่อลาวเนาะเมื่อบ้านนอกมืออื่น
<laughs> มันสิมีบ่ล่ะมันต้องให้มีก่อนเด้
มือวันเสาร์ได้ไหม เอาเมื่อเล่นอยู่ลาวยกมือสองมือปะ เนาะแม่
มาแล้วไปมาได้มือ
เออเมื่อพร้อมกันค่ะ วันอาทิตย์เขาก็มา
อยู่ลาวก็ดีถ้ามีเห็ดหาเนาะ
หาหน่อไม้หาเห็ดไหน
ร้านนี้น่ากินน่ามากินเด้อพี่น้องอาหารอร่อยร้านดูสะอาดสะอ้านมาก แต่ข้อยบ่จักชื่อร้านเด้อพี่น้อง รู้แต่ว่าร้าน อยู่ในเมืองมุก ตรงข้ามใกล้ๆหอแก้วเนาะ
แม่มาจากมือเลยแม่จับ มาแต่วันที่สิบหกบอก
จ้ะ
เรารอเอานั่นเราเด้เราสั่งหยังก่อน
มาแต่วันที่สิบหกเนาะ
เมื่อละ
อีแม่เจ้าสั่งหยังก่อน
จังสิ
โอ้คันได้มาให้เราบ่ได้เมียง่ายนะ
มาแต่วันที่สิบหกยามแรง
เราต้องท่าเอาสิ้นเราอีก
กระทักถามอยู่คนมาเดี๋ยวเซ็ตพื้นให้ค่าคน
เออ
กระทักถาม
ให้มันได้ก่อนนั่น ให้เราท่าเอาของเรา
นานแล้วนะเพราะว่าหลายวันแล้วก็ว่า
เออธรรมดามันขึ้นตามมือดอกของ
อืม ต้องตามหมดเด้อแม่เด้อของออนไลน์เนี่ยต้องพยายามแชตถามเขา มันมีแก๊งมิจฉาชีพคือกันเด้ แม่ต้องเบิ่งเพจดีๆเด้อ บางคนก็สั่งซื้อแล้ว คันว่าจ่ายเงินปลายทางน่ะเออเชื่อใจได้อยู่พวกนั้นน่ะ
จ่ายเงินไปทาง
เออก็ดี
ของมาหอดเฮาเฮาจังจ่าย
เอออันอันนั้นของแท้บ่ได้ตั๋วอันนั้น
อืม
แต่ว่าอันพวกที่แบบว่าโอนเงินมาก่อนของคันได้ได้นี่อันตราย
บ้าบ่เคยสิไปเอาเงินให้เพิ่นก่อน
แม่น
บ่ได้
ถ้าจ่ายเงินปลายทางน่ะโอเคอยู่
ไปกระสั่งคือกัน
อืม
เก้าสิบเก้าบาทของเขา
เพราะว่าซุมื้อนี้มิจฉาชีพในออนไลน์มันหลาย อืม
เขาไปงานตลาดก้อนเผ็ดก่อนเนาะ
อืม
ไปซื้อกับเขาว
ข้อยบ่เคยเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆเดะข้อยก็ยังเคยโดนสามพันบาทกับนางมนต์
อืม
<laughs> หลงเชื่อเขา โอ้ย เขาตั๋วว่าเขาสิเอาทองให้เนาะมนต์เนาะ แต่บ่เว้าเรื่องเพจเพิ่นดอกว่าย้านมันเสียเพิ่น เอาเป็นว่าเราเสียโง่ไปแล้วก็พอ สามพันบาทแล้วข้อยกับนางมนต์น่ะ เว้าคือคือเว้าโทรศัพท์นำกัน พี่น้องเอ้ย อันนี้ข้อยฝากเตือนให้พี่น้องมีความรู้คือกันเด้อ คำเว้าเว้าหวานๆนี่ล่ะตาย้านเนาะมนต์เนาะ ข้อยโอนเงินไปสามพันบล็อกข้อยเลยมิดซีรี เสียสามพันบาทเลย
นั่นนั่นที่ประเทศ ไม่ฟ้องกันได้ก็เอาเงินเขาเลย
อะ เอาแต่กี้เราบ่มีความรู้เด้
มันแบบจะโอนก่อนมัน
เออ
มันมีค่าหันค่านี่แล้วว่ะ
เออมันเว้าคือเนาะ
มันจังที่ได้
เออ เราก็หลงเชื่อ
โอนสามพันบ่พอไหนอันที่ให้โอนอีกหมื่นกว่าผมว่ามันบ่ใส่กันได้ว่ะ
มันบ่แม่นแล้วเด้อบาดนี้
หมื่นกว่าอีกว่ะมันบ่แม่นแล้วไอ้เพชรว่ะเออ
เออ ข้อยหมดสามพันเลยแม่มื้อนั้น
บอกว่า
อืม
อืม
ป๊าดเขาเว้านำเรานี่เขาเว้าม่วน เขาเว้าน่าเชื่อถือแท้เดะแม่เอ้ย
เขาเรียกว่ากองไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์
เออ
เสือถือยังกับจางแล้วห้ามบูจักเขาเสือเขา
อืม โดนไปสามพันนั่นแหละบ่าวเพชร แต่บ่เคยเว้าให้พี่น้องฟังดอก เพิ่งเว้าครั้งแรกในคลิปอีแม่นี่ล่ะ แม่นบ่แม่เนาะ
นั่นเลยจำอะไร
เราก็ได้เคยเว้าจำบ่ได้เนาะจักเราเคยเว้าหรือยัง
กับพลังเลยคือโอนเงินให้ได้ให้
อืม
เงินธนาคารบริษัทให้เสียค่าธรรมเนียมเท่านั้นหมื่นเท่านี้หมื่นละ
เออ
อืมตัวอืม
เออ
เอาเงินทายหูเงินมาเบิ่งก็บอกโคตรไปเมื่อวาน
อืม
แล้วบักกี่ตัวเขาไว้
คือไอ้แม่นั่นมาพอได้กินเลย ได้หกนาทีแล้ว
พวกขี้ตัว เสือหัวมัน
มึงบอกกูโง่แล้วว่ะ มึงจะโง่เด้อว่ะ บักสิบแปดมึงกูด่าพ่อมึงด่ามันแล้วก็บล็อกมันไป
อืม อืม อันนี้โคตรแซ่บเลยพี่น้อง
แบบจะจือกับพ่อไม่ต้องโทษ
โอนเงินเมืองนอกเขาจะเอาที่อยู่ยังมาก็เรียกก็รอเขาก็เอาชื่อแค่นั้นคุณเท่านั้น มันไม่ยาก
แม่เดี๋ยวยังมากี้ถามได้
ถามมาเหรอ
เจ้าหน้าที่ค่ะ เอาแปดบ่
เอ๊ะ
ก็ได้เลยนะ
เจ็ดกว่า
เอาแปดตายเท่าไหร่
เอ้าเขามีกระเพาะปลาด้วยเหรอ กระเพาะปลาน้ำแดง เออ ลืมเห็น อันมีกระเพาะปลากินกระเพาะปลาค่ะดิ
ข้าวเช้าเป็นข้าวที่มีแรงที่สุดแล้ว
ข้าวแลงอ่ะเป็นไปได้อยากกิน เอาละบัด
เอากินนี่กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย